สวัสดีครับแล้ว
จะอ่ะเริ่มละอ๋อโอเค
สวัสดีครับแล้วเริ่มแล้ว เดี๋ยวอุ้มเหวออ้าวสวัสดีครับ
ทอยทอยเลยใช่ไหม
มาชิงแวนการ์ดโอเวอร์เดหรือแวนดีเริ่มต้นขึ้นแล้วตบมือแล้ว
สปอน สปอน
ไหนสุด
สปอนเอาภายกับสปอนกันแป๊บนึงจะไม่ล่ม
อ้าวคนข้างหลัง ไม่เป็นไรแต่คนข้างหน้านี่แหละ
แต่เขาพูดไปปล่อยเขาพูดไป ปล่อยเขาพูดไป
ชื่ออะไรชื่ออะไรเรา
อ๋อชื่ออุ้มครับชื่อ
ชื่ออุ้มขาวเลยอุ้มขาวแล้วอุ้มขาว เล่นอะไรเล่
เล่นตัว
นตัว
อ๋อใช่
ไม่คุยเลย
เล่นโลกมืด
โลกมืดเอาดีๆนะเดี๋ยวถ้าออกมาไม่ใช่
ก็มันเป็นโลกมืดมาก่อนแล้วค่อยเป็นนั่นไง
ก็เป็น
อุกกาบาตไง
โลกมืดมืด
กินเล่นกันเขาอยู่นั่งเล่นข้างๆแต่เขาไม่เห็นเอง
ผมว่าไม่ของเขาเขาเองของผม
เอาแล้ว อ้าวสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับโอ้ยแนะนำตัวหน่อยนี่มาใหม่ด้วย
ชื่อหนุ่ยครับ
ชื่อหนุ่ย มาจากไหนมา
ประจวบ
จากประจวบนี่อันนี้ดูไลฟ์เราทักมาพี่วัน
มีแข่งไหม
ทักมามีแข่งไหมมีแข่งมามีแข่งครับมาเลย
ทอย ทอยเริ่มก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวดิเขายัง
อ๋อโอเคก็เอาแนะนำก่อนแนะนำก่อนแนะนำก่อน
สัมภาษณ์ไม่เสร็จเลยหนุ่ยเล่นอะไรหนุ่ยเล่นอะไร
ของผมเล่นสีเหลือง
เหลือบอกสายได้ไหม
แฟนธอมบลาสเตอร์ครับ
ว้าว
สีเหลืองเล่น yellow สีเหลืองเล่น yellow
yellow
อืม
เย็นเลย
ทอยก่อน
มา เริ่มแข่งขัน
โอเคเริ่มก่อน
ระหว่างนี้เราขายของนะครับว่าตอนนี้เรา pre-order กันยาวๆนะครับเดือนพฤษภาเป็น DCP 05ถัดมาเดือนมิถุนาก็จะมี DTD 01 ถึง 03 ตัวนี้เป็นเซตนะครับ450 บาทมี
เฟียววะ
PG กระจกแล้วก็มีกล่องมี storage ในเดือนเดียวกันนะครับก็จะมี
เปลี่ยนสองครับ
BT 06ด้วยแล้วก็ถัดไปเดือนกรกฎาคมเป็น DCP 0ตอนนี้เปิด pre-order กันยาวๆสามารถ pre-order กันได้แล้วนะครับมาเรามา เริ่มเกม เฮ้ยพี่อุ้มเจอเด็กใหม่เก่งเลยพี่อุ้ม
ภาพพี่ ผมยังไม่รู้เขาเล่นเลยเขา
ไม่
ตายนี่ผมไม่ค่อยเจอแล้วผมพูดเลย
อืม
ใหม่ที่ร้านเราแต่ว่านี่แต่เก่าที่บ้าน
อ๋อ
เก่าแถวบ้านไอ้ก็เล่าห้าวแน่นอน
เล่นจั่ว
เฮ้ย
ทิ้งครับ
เสียงแมว
ได้ครับหาออเดอร์
เสียงแมว เอ้ย อ๋อ เป็นบอกสายด้วยอ๋อ
ล็อก
ฮะ
หลบแบบดิจิตอล
ล็อกหลบดิจิตอล
ก่อนที่พวกคุณจะติดกัน
ทั้งที่ original ลิงก์มันอยู่เทานะแต่เทาไม่เห็นมีล็อกกับเขา
ทำแล้วล็อกไปอยู่กับสีอื่นด้วยนั่นแหละจะเชื่อ เลยจะเชื่อสาย ขึ้นมือ เซตออเดอร์จากมือผ่านเลย
ครับเข้า turn จั่ว ทิ้ง แล้วเป็นเจวลิน ตีครับ
เข้าเลยอ๋อลืมแล้ว เข้าเลยเข้าเลย
เช็คครับ
ขี้พลัง
จบ turn
อะไรจัว อะไรครับเนี่ย เห็นไหมบอกผมเล่นโลกมืด เทอร์เดอร์สกิลบัสหนึ่งคอโทเค็น ที่ตัวนี้บวก5,000
ครับ
พันตี
ปล่อยครับ
เช็ค ขี้พลัง
โอเวอร์ครับ ให้ van จั่วหนึ่ง เช็คสองครับ
โอเคไม่มีอะไรแล้วจริงไม่เข้าแล้ว100 ล้านอะ
บายบายครับ
ผ่านเลยผ่านเลยผ่านเลย
เข้า turn จั่ว
เช็คเป็นเช็คได้เป็น
ทิ้งครับ แล้วเป็นบัสเตอร์ดาร์ก skill ของเจวลิน เปิด top call ได้ แต่ถ้า call ไม่ได้ให้ทิ้งไป งานงอก call skill rest เปิดหนึ่งใบ ไว้ที่เดิมครับ ไม่ขาดละอ่ะตี van
เข้าเลย
คีย์ครับ ให้ vanguard ทั้งหมด
ก็
จบ turn
เด็กเลยแล้วมั้งอุกกาบาตตกไปหาลูกพานะ เลย เซตออเดอร์อุกกาบาต2ลูกเซต เอาเทคจั่ว เดี๋ยวไม่รีบดีกว่า ไม่รีบดีกว่า เบิ่งก่อน ครบไหมไม่ครบ
ปล่อยครับ เช็ค
บ้านหนึ่ง เอาลงหนึ่งลูก บวก15,000
ปล่อยครับ
28เช็ค ฮิว ฮิวได้ โอเวอร์ข้าง โอเวอร์ ลูกนี้แวนเปิดก่อนก็ดีอยู่แล้ว100 ล้าน ให้คนนี้100 ล้าน จวนหนึ่ง
สอง dam นะครับ
สองคีย์ครับ
draw trigger ให้ vanguard จั่ว critical ให้ vanguard
เอาพีจีมา
ขอมาก็จัดให้
ผ่านจ้า น่าตีก่อนเลย
เข้า turn ครับ ทิ้ง Phantom Blaster skill call Buster Dark จาก soul call ครับ skill ตัวนี้เข้า soul เปิด3เจอครับ call skill ของ Phantom กิน2ตัวนี้ครับ retire คู่แข่ง2ใบ
เอาเลย เจ็บ
บวกหมื่นบวกคีครับ
ไม่โกงเพราะอันนี้เดี๋ยวคนได้แชมป์
call skill rest soul blast 1เปิด top 2ใบ1ไว้บน1ไว้ล่างครับ call rest call ไปบนสุด call skill เอาชาลอนเข้า soul ครับเปิด3ใบ ไม่มีครับ call rest soul blast 1
เออเว้ยเอา
เช็ค top 2ใบ1บน1ล่างครับ Phantom ตี
เท่าไหร่นะ
ตอนนี้ Phantom 23,000ครับ2คิ
ท่านนี้เท่าไหร่กันบ้าง
ของบัตเตอร์ดาร์ก15ครับอันนี้10,000
10,000เปลืองมือเลยไปเนี่ย เข้า
คีแวนเพาข้างนี้ครับ ดอเพาข้างนี้ครับจั่ว
เป็น3ที่
ครับ
1 2โอ้สองเลนละไอแดม3โอ้
15ครับ
หมื่น
20ครับ
ห้า
จบ turn ครับ
เขาเป็นจัว เพอร์โซนาครับจัว1เซตออเดอร์2ลูก
สนาเกะกะ คุณนะเซ็ตใกล้ไป ว่านี่
จริงๆออเดอร์เกะกะเพอร์โซนาไม่เกะกะ
เอ้ย เอา
เอาพี่เอาพี่ขยับไปครับ จู่ๆเอาเทค
ไม่ได้เอาเทคเอามือ
ลงครับสกิลโซบัสหนึ่งครับเป็นค่าคอร์ส เซตออเดอร์จากหลุมเอ้ยออเดอร์จากหลุมหนึ่งใบ
อืม
อันนี้เซตจากมือ แวนตี้สกิล บัสหนึ่ง เอาลง สี่ เอาลงใน5ลูก
ครับ
ถึง5ตัวที่เกิดผล2ครั้ง
กัดฟันแน่นๆ
<laughs> กัดฟันแน่นๆ perfect guard ครับ
เช็ค
แน่น
เซคัน
ห้าลูกกันไลฟ์กว่า
ของแท้
นี่ก่อน28 2ขี
8 2ครี
18 ชิวเพิ่มขึ้นอีก5,000
อันนี้มีอุกกาบาต5ลูกก็จะบวกหมื่นเป็นเอ้ยบวก5,000
คีย์เดียว
15 25ใช่
ปล่อยครับ เช็ค
ผ่านเลย
เทิร์นจัว เอาแล้ว คอตัวนี้ครับ skill ถ้า call จากมือทิ้งมือหนึ่ง เปิดดู2ใบบน เลือก call ได้ครับ มาในสภาพ rest skill ตัวโน้น อันนี้เข้า soul ครับ เปิด3ใบ ไม่มีครับ skill ของแฟนทอม เขา1 retire 3 retire คู่แข่ง2ครับ บวกหมื่นบวกคิ
โอเค
แล้วให้แฟนทอมตีเลยครับ2 3 2คิ
PG
อือหือ
แป๊บนะเลือกก่อนทิ้งใคร
ครับ เช็ค1 heal trigger
เอ้า
ให้ vanguard ครับ เช็ค2จบ turn
ผ่านนะ ก็เทิร์นจั่ว ลงสกิลโซบัสเซตออเดอร์
ตรงนั้นไม่ใช่ปลาหมึกเหรอ
ปลาหมึกอะ
เก่งจริงตรงนี้
เซตจากมือ โอ้ยไม่มีตัวเด
โอ้โห
ต่อทิกเกอร์
Trigger นี่แรงที่สุด
ขบานหนึ่ง เฮ้ยกี่ลูกเดี๋ยวมือเท่าไหร่มี3 4อย่าไปรีบเยอะ เด็กมันจัดมาเพื่อไปรีบ3ลูก สบายนี้28
กี่คีย์ครับ
2ขี
ป้องกันครับ
โอ้
เป็นเท่าไหร่นะ
43 ครับ
43 28 2ลูก
อืม อืม
บอดจริง2เลยก็บอด ดีแล้วต้องรีบหรอกคิดถูกแล้ว
ปล่อยครับ เช็ค heal trigger
โอ้โห
โอ้โหคิวดอกไปพันแล้ว
อยู่บนดง
จบนะ
ไม่มีแล้วเอาเลย
เข้า turn จั่ว call ตัวนี้ครับ skill soul blast 1ดู top deck 5ใบ call ติด blaster ได้ตัวหนึ่งครับ call ตัวนี้ครับ skill เอามาหาครับ <laughs> ไม่ใช่ชาลอน
บอลชอบ
เปิด3ครับ ไม่มี นี่ครับ skill ครับ retire 2บวกหมื่นบวกคิแฟนทอมตีครับ
เป็นเท่าไหร่นะ
23,000ครับ2คิ
28,000แป๊บนึงนะ30,000 เอ้ย43,000อันนี้2ลูกอีก15,000มิดเลย
อืม
เดือโอเวอร์ ออกแล้ว
มันไม่มีแล้ว critical trigger ครับให้ vanguard
ผ่านนะ
จบ turn ครับ
เซนจูวะเพอร์โซนา
โอ้โห
เซตออเดอร์ ถ้าครั้งต่อไปไม่ออกผมจะพูดไงแล้วเว้ยลูก โอ้โห แน่นๆเลย โอ้โห มี2ใบ อุ้ยแวนตีผมตายแล้วนะ
เอาเลยครับ <laughs> กาดไม่ได้แล้ว
เสร็จหาลูกปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไปท่านี้ต่อ เสียใจด้วยเล่นได้ท่านี้ อีกใบไหม ปั่นเบฟปั่นเบฟ ปั่นเบฟปั่นเบฟขอ5
นี่
บาท
โหดร้ายมาก <laughs> ป้อง
ขออีก5 บาท
แม่ อ่ะยอมตายด้วยแวนก็ได้
โอเค
การ์ด
แต่ไปสองคีย์นะ
มาเลย
สวัสดหนึ่ง ทิกเกอร์โพสามครั้งไอ้ทิกเกอร์สองครั้ง
มา
บายบาย
นี่จะเช็คหรอเว้ย
สองคีย์นะ
คิดิคิ
ดอดอโอ้โห
damage check ครับ
โอเค เลิกแล้วเขาก็
ก็มาอุกกาบาตในสุดก็เข้ารอบไปที
จบแล้วยินดีด้วยครับพี่โอมา สำหรับใครที่สนใจสินค้าครับ
อุกกาบาตกับกาวิเดีย
ที่ช่องทางออนไลน์และหน้าร้านครับวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับสวัสดีครับปิ๊งปิ๊ง